สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต แหล่งรวมข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด และทุกความเคลื่อนไหวของ Liverpool FC แบบเจาะลึกตรงประเด็น ให้แฟนๆ ได้อัปเดต Liverpool Today กันแบบวันต่อวันครับ วันนี้เราจะไปติดตามทั้งข่าวลิเวอร์พูลข่าวพรีเมียร์ลีกและสรุปภาพรวมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ผลงานในสนามไฮไลท์ลิเวอร์พูลไปจนถึงบทวิเคราะห์ลิเวอร์พูลเจาะลึกแง่มุมอังกฤษฟุตบอลให้สมกับเป็นแฟนบอลของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริง แน่นอนครับว่าแฟนบอลที่แอนฟิลด์ย่อมอยากรู้ความเคลื่อนไหวของทีมเรา รวมถึงแนวทางการคุมทัพของกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตและที่พลาดไม่ได้คือช่วงตลาดนักเตะลิเวอร์พูลเราจะมาคุยเรื่อง Transfer News การเสริมทัพครั้งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดีลของนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลหรือกระแสข่าวลือกับสตาร์ดังอย่าง Mohamed Salah รวมถึงกัปตันทีมเวอร์จิลฟานไดกองหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ football news ของสโมสรลิเวอร์พูลวันนี้ทั้งในและนอกสนามอย่างครบถ้วน ถ้าคุณต้องการข้อมูลแน่น ๆ พร้อมบทวิเคราะห์เชิงลึกที่นี่คือที่ของคุณครับ อยู่กับเราหงส์แดงอัปเดต You never walk alone เรามาเริ่มกันเลยครับ
ตลาดมกราเดือด ลิเวอร์พูลขยับจริงหรือ เกฮี กราเวนเบิร์ส และดีลลับ 80 ล้านปอนด์ ตลาดนักเตะเดือนมกราคม คือช่วงเวลาที่ข่าวลือวิ่งเร็วกว่าความจริง และสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ผมกล้าพูดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่ตลาดซื้อเสริมเล็กๆ แต่มันคือช่วงเวลาที่อาร์เน่ สล็อตอาจต้องตัดสินใจบางอย่าง เพื่อกำหนดทิศทางของทีมในอีกหลายปีข้างหน้า เพราะหลังเกมเสมอฟูแล่มแบบเจ็บแสบคำถามมันดังขึ้นเรื่อยๆว่าลิเวอร์พูลยังพอไหม หรือจำเป็นต้องขยับจริงๆ ในเดือนมกราคมนี้ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวย้ายทีมล่าสุดแบบครบทุกมุม ตั้งแต่มาร์คเกฮี ไรอันกลาเวนเบิร์ช ไปจนถึงนักเตะปริศนามูลค่า 80 ล้านปอนด์ พร้อมวิเคราะห์ว่าข่าวไหนมีมูล ข่าวไหนแค่เสียงลม ลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่ม 2-2 สถิติไร้พ่ายยืดเป็น 9 นัด แต่ถ้าพูดกันตามตรง นี่คือผลเสมอที่ไม่ควรเกิด นำในช่วงทดเวลา แต่โดนยิงไกลตีเสมอภายในไม่กี่นาที ภาพแบบนี้เกิดซ้ำ คำถามเดิมกลับมาอีกครั้ง แนวรับพอไหม ความลึกของขุมกำลังพอหรือเปล่า และสล็อตควรได้เครื่องมือเพิ่มหรือไม่ ตลาดเดือนมกราคมจึงไม่ใช่แค่เรื่องโอกาส แต่มันเริ่มกลายเป็นความจำเป็น ถ้าพูดถึงชื่อที่โยงกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ต้องมีชื่อมาร์คเกฮี เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ กัปตันคริสตัลพาเลส อ่านเกมดี เล่นบอลกับเท้าได้ และที่สำคัญอายุยังไม่ถึง 25 ปี นี่คือโปรไฟล์ที่ลิเวอร์พูลยุคใหม่ชอบมาก คำถามคือลิเวอร์พูลต้องการเกฮี หรือแค่จับตาดูไว้ก่อน จากสถานการณ์ปัจจุบัน ฟานไดค์อายุเพิ่ม โกนาเต้เจ็บบ่อย โกเมสยังไม่ใช่ตัวหลักระยะยาว เกฮีจึงดูเหมือนคำตอบระยะกลางมากกว่าการแก้ปัญหาระยะสั้น แต่ในเดือนมกราคม พาเลสจะยอมปล่อยไหม นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง ข่าวที่ทำให้แฟนหงส์สะดุ้ง คือรายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาไรอันกราเวนเบิร์ชและต้องไม่ลืมบริบทสำคัญครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์แอร์โนลย้ายไปมาดริดแบบหมดสัญญา ความสัมพันธ์ระหว่างสองสโมสร เริ่มมีเส้นเชื่อมบางอย่าง กราเวนเบิร์ชเป็นนักเตะที่สล็อตรู้จักดี เข้าใจระบบ มีร่างกาย มีพลัง และเริ่มมีบทบาทมากขึ้น คำถามคือ นี่คือแค่ข่าวลือ หรือมาดริดกำลังวางหมากล่วงหน้า ในมุมลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่นักเตะที่ต้องการขาย โดยเฉพาะหลังลงทุนไปกว่า 450 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ การเสียกราเวนเบิร์ชจะสวนทางกับแผนสร้างทีมอย่างสิ้นเชิง อีกข่าวที่เริ่มโผล่มาคือความสนใจในนักเตะระดับ 80 ล้านปอนด์แม้ชื่อจะยังไม่ชัด แต่จากแนวโน้มข่าวมันชี้ไปที่แนวรุกอเนกประสงค์ เล่นได้หลายตำแหน่ง อายุไม่มาก มีสถิติในลีกใหญ่ นี่สอดคล้องกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดอยู่ตอนนี้ เพราะแม้แนวรุกจะมีชื่อดัง แต่ความสม่ำเสมอและการปิดเกมยังเป็นปัญหา คำถามคือลิเวอร์พูลกล้าทุ่มอีกร้อยหรือไม่ หลังใช้เงินมหาศาลไปแล้ว ถ้าฟังจากคำพูดของอาร์เน่ สล็อตหลังหลายเกมที่ผ่านมา เราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าเขาไม่ได้ต้องการซุปเปอร์สตาร์แต่เขาต้องการนักเตะที่ลดความผิดพลาดของทีม คนที่อ่านเกมดี คนที่นิ่งในช่วงท้าย คนที่ช่วยปิดเกมได้ นั่นคือเหตุผลที่ข่าวเกฮีดูมีน้ำหนักมากกว่าข่าวแนวรุกหวือหวา ตลาดเดือนมกราคมอาจไม่ใช่ตลาดโชว์พลังเงิน แต่เป็นตลาดอุดรอยรั่ว อย่าลืมครับลิเวอร์พูลใช้เงินไปกว่า 450 ล้านปอนด์ เป้าหมายขั้นต่ำคือแชมเปี้ยนส์ลีก การเสริมทัพในเดือนมกราคม อาจเป็นตัวแปรสำคัญระหว่างจบอันดับ 4 แบบหืดขึ้นคอ หรือหลุดจากท็อป 4 แบบน่าเสียดาย และในพรีเมียร์ลีกแต้มเดียวอาจมีค่ามหาศาล สรุปภาพรวมตอนนี้ มาร์คเกฮี ข่าวมีมูล ระยะกลางถึงระยะยาว กราเวนเบิร์สไปมาดริดยังห่างไกลแต่ต้องจับตา ดาวดังระดับ 80 ล้านปอนด์อาจเป็นแค่การเช็คตลาดมากกว่าดีลจริงในเดือนมกราคม ตลาดนี้อาจไม่ได้หวือหวา แต่ทุกการเคลื่อนไหวจะบอกทิศทางของลิเวอร์พูลชัดเจนมาก ก่อนจบวันนี้ผมอยากฝากคำถามไว้ครับลิเวอร์พูลควรเสริมแนวรับหรือแนวรุกก่อน คุณคิดว่าเกฮีเหมาะกับลิเวอร์พูลจริงไหม และถ้ามีข้อเสนอใหญ่เข้ามาสำหรับกราเวนเบิร์ชคุณจะขายหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ เพราะตลาดนี้แฟนบอลมีส่วนร่วมมากกว่าที่คิด
นี่คือสัญญาณอำลาของ Mohamed Salah หรือเป็นแค่เกมการเมืองเบื้องหลังโต๊ะเจรจา วันนี้ผมอยากชวนทุกคนขีดเส้นใต้และตั้งคำถามดังๆไปพร้อมกันครับว่า นี่คือสัญญาณอำลาครั้งสุดท้ายของ Mohamed Salah หรือเป็นเพียงเกมการเมืองอันดุเดือดบนโต๊ะเจรจา เพราะหลังจากความเงียบงันปกคลุมมาพักใหญ่ หลังจากที่คลื่นลมดูเหมือนจะสงบลงไปแล้ว จู่ๆคนที่ไม่ค่อยออกมาพูดอะไร คนที่เลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธมาโดยตลอดอย่างรามี่อับบาส เอเย่นคู่ใจของโมซาลาห์กลับเลือกออกมาโพสต์ข้อความปริศนาในวันปีใหม่ ข้อความสั้นๆ แต่ทำเอาแฟนลิเวอร์พูลทั้งโลกต้องสะดุ้ง และวันนี้ครับ เราจะไม่ใช่แค่มานั่งอ่านพาดหัวข่าว แต่เราจะมาชำแหละเรื่องนี้แบบเจาะลึกในมุมมองนักข่าวฟุตบอล เพื่อหาคำตอบว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับซาลาห์และลิเวอร์พูลมันกำลังพาเราไปสู่จุดจบหรือจุดเปลี่ยนกันแน่ จุดเริ่มของรอยร้าว มันไม่ใช่แค่เรื่องของการโดน drop ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว จุดแตกหักมันไม่ได้เริ่มจากทวีตของเอเย่นต์ครับ แต่มันเริ่มจากการถูก drop เป็นตัวสำรอง 3 นัดติดต่อกัน สำหรับนักเตะทั่วไปอาจจะแค่รู้สึกเจ็บใจ แต่สำหรับ Mohamed Salah นี่คือเรื่องของการหยามศักดิ์ศรี สิ่งที่ทำให้ไฟลามทุ่ง คือการที่ซาลาห์เลือกออกมาพูดตรงๆ พูดแรง และพูดแบบไม่ไว้หน้าใคร คำว่าถูกทอดทิ้ง คำว่ามีคนพยายามผลักผมออกจากสโมสร นี่ไม่ใช่คำตัดพ้อของดาวรุ่งที่เรียกร้องความสนใจ แต่มันคือคำพูดของตำนานที่แบกทีมมาตลอด 7 ปี และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้เขาอายุ 33 ปี เขากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญที่สุด ที่จะกำหนดบทส่งท้ายในอาชีพค้าแข้งของเขา อาร์เน่ สล็อตกับโจทย์หินในการคุมอีโก้ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าอาร์เน่ สล็อตเข้ามารับงานต่อจากยุคที่เต็มไปด้วยบารมีของเจอร์เกนคล็อป เขาไม่ได้แค่ต้องคุมแท็กติกในสนาม แต่เขาต้องรับมือกับอีโก้ของซูเปอร์สตาร์ การ drop ซาลาห์ในมุมหนึ่งคือการส่งสัญญาณเตือนว่าไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือการเดินบนเส้นด้าย เพราะซาลาห์ไม่ใช่แค่นักเตะ แต่เขาคือแบรนด์ของลิเวอร์พูลในระดับโลก การจัดการผิดพลาดเพียงนิดเดียว มันอาจไม่ใช่แค่เสียผู้เล่น แต่มันคือการสูญเสียไอคอนแห่งยุคสมัยไปแบบจบไม่สวย เกมกับไบรตันสัญญาณสงบศึกหรือ หลายคนอาจมองว่าการที่สล็อตใส่ชื่อซาลาห์กลับมาในเกมกับไบรตันคือการคืนดี แต่ผมอยากชวนคิดลึกกว่านั้นครับ มันอาจไม่ใช่การคืนดี แต่มันคือการพักรบชั่วคราว เพราะหลังจบเกมนั้นซาลาห์ต้องบินไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ทันที จังหวะเวลามันประจวบเหมาะเกินไป เหมือนต่างฝ่ายต่างรู้กันว่า ถ้าจะเคลียร์ปัญหารอให้จบภารกิจชาติแล้วค่อยว่ากัน และช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เอเย่นเริ่มขยับ รหัสลับจากรามีอับบาส รามีอับบาสไม่ใช่เอเย่นสายพูดเยอะ เขาไม่ออกสื่อพร่ำเพรื่อ ไม่โพสต์เรื่อยเปื่อย ดังนั้นการที่เขาเลือกโพสต์ในวันปีใหม่ ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แม้จะไม่เอ่ยชื่อซาลาห์ไม่เอ่ยชื่อลิเวอร์พูลแต่คนในวงการลูกหนังทั่วโลกรู้ทันทีว่ามันเกี่ยวกันแน่นอน ยิ่งมีรายงานว่าเขาเตรียมเข้าพบริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของหงส์แดงด้วยแล้ว นี่ไม่ใช่การโพสต์ระบายอารมณ์ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนก่อนเริ่มเจรจาจริง วิเคราะห์เกม ซาลาห์ต้องการอะไร ถ้ามองในมิติของธุรกิจลูกหนัง ซาลาห์ไม่ได้กำลังจะหนีครับ แต่เขากำลังต่อรอง สัญญาใกล้หมด อายุ 33 ปี ข้อเสนอจากซาอุยังวางอยู่บนโต๊ะ ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปก็ยังจับตา เขากำลังโยนคำถามใส่บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลว่า ผมยังมีคุณค่าแค่ไหนในแผนระยะยาวของคุณ และคำตอบที่เขาต้องการไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่อยู่ที่สัญญาฉบับใหม่และการกระทำ ถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ กรณีแบบนี้เคยเกิดกับตำนานหลายคน สตีเวน เจอราร์ด เวนรูนี่ หรือแฟรงค์แลมพาร์ด ทุกคนล้วนเคยถึงจุดที่สโมสรต้องเลือกระหว่างความผูกพันกับอนาคตของทีม คำถามสำคัญคือลิเวอร์พูลยุคใหม่ ภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตและทีมบริหารชุดใหม่ จะเลือกเดินเกมนี้แบบไหน ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากทิ้งการบ้านข้อใหญ่ไว้ให้เพื่อนๆแฟนหงส์ทุกคนครับ 1. ถ้าซาลาห์ขอความชัดเจนเรื่องสัญญาและตำแหน่งตัวจริงต่ออีก 2 ปี คุณจะให้หรือไม่ 2. หรือว่าถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่สโมสรต้องก้าวข้ามยุคของ Mohamed Salah คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาได้เลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่คำตอบที่ตอบง่าย และอาจไม่มีคำตอบไหนที่ถูกใจทุกคน
คาราเกอร์แรงเกินไป หรือเคอร์เคสยังไม่พร้อมจริง ถ้าผมพูดประโยคนี้ขึ้นมา แฟนหงส์แดงหลายคนอาจต้องหันขวับเลยครับ มิโลสเคอร์เคสคือดาร์วินนูนเยสในร่างแบ็กซ้าย ฟังแล้วจี๊ดไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่คำพูดของเกรียนคีย์บอร์ดที่ไหน แต่มันออกจากปากของเจมี่คาราเกอร์ตำนานกองหลังของเรา และกูรูฝีปากกล้าแห่ง Sky Sports ที่ขึ้นชื่อเรื่องวิจารณ์ตรง จนคนฟังสะดุ้ง คำถามสำคัญในวันนี้คือ คาราเกอร์พูดแรงเกินเบอร์ไปไหม หรือจริง ๆ แล้ว ภายใต้ความเร็วและความดุดัน เคอร์เคสกำลังซ่อนปัญหาที่ลึกกว่าที่เราเห็น วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเปิดอก ถอดแว่นแฟนบอลออก แล้วสวมแว่นนักวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์ เราชนะแมนซิตี้ในดีลนี้มาได้ 40 ล้านปอนด์สำหรับแบ็กซ้ายวัย 22 ปี ดีกรีทีมชาติฮังการี ฟอร์มกำลังสดกับบอร์นมัธวิ่งไม่หมด เติมเกมดุ ภาพในหัวเราตอนนั้นคือ นี่แหละตัวแทนระยะยาวของร็อบโบ แต่ในโลกของลิเวอร์พูลสมการมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะค่าตัวบวกชื่อเสียงเท่ากับความคาดหวัง เมื่อคุณสวมเสื้อหงส์แดง คุณไม่ได้ถูกประเมินผลงานเป็นรายปี แต่คุณถูกตัดสินกันนัดต่อนัด คาราเกอร์พูดประโยคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่า ดูเหมือนเขาไม่มีกระบวนการคิดว่าจะทำอะไรต่อเมื่อได้บอล นี่คือหัวใจของปัญหาครับ ภายใต้ระบบ Smarter Football ของอาร์เน่ สล็อต แบ็คไม่ใช่แค่ม้างานที่วิ่งขึ้นวิ่งลง แต่ต้องอ่านเกม เชื่อมบอล และตัดสินใจให้คม นี่คือจุดที่เคอร์เคสยังดูเหมือนหลงจังหวะครับ เขามีพลังเหลือล้น เขามีสปีดต้นที่จัดจ้าน แต่ในหลายจังหวะเขาเลือกทางที่เล่นยาก ก้มหน้าก้มตาวิ่ง แทนที่จะเงยหน้ามองเพื่อนเพื่อเล่นบอลง่ายๆ ประโยคที่ทำทัวร์ลงคาราเกอร์มากที่สุดคือ มันเหมือนมีดาร์วินนูนเยสมาเล่นแบ็กซ้าย ฟังผิวเผินเหมือนด่า แต่ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึก สิ่งที่คาราเกอร์กำลังสื่อสารคือเรื่องของ decision making หรือการตัดสินใจครับ ดาร์วิน นูนเยสไม่ใช่ไม่เก่ง แต่เขาคือตัวแทนของความโกลาหล เขาใช้สัญชาตญาณนำหน้าแท็กติก ยิงในจังหวะที่ควรจ่าย จ่ายในจังหวะที่ควรยิง และนั่นคือสิ่งที่คาราเกอร์มองเห็นในตัวเคอร์เคส ไม่ใช่เรื่องฝีเท้า แต่เป็นเรื่องของความนิ่งในสมอง ที่บางครั้งความมุทะลุมันกลับมาทำร้ายทีมตัวเอง คาราเกอร์ชี้ประเด็นชัดครับว่า การ rotation ระหว่างเคอร์เคสกับร็อบโบเป็นเรื่องดี แต่ถ้ามองกันตามหน้างานจริง ในเกมที่บีบหัวใจร็อบโบที่โรยรากว่า กลับเล่นได้เก๋าเกมกว่า เขาไม่ต้อง speed แซงใครทุกจังหวะ แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเติมสุดเส้น เมื่อไหร่ควรดึงจังหวะ เมื่อไหร่ควรตัดฟาวล์สิ่งเหล่านี้คือ IQ ฟุตบอลที่นักเตะวัย 22 ปีต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวครับ ผมเข้าใจครับว่าทำไมแฟนบอลถึงโกรธ หลายคนบอกว่าคาราเกอร์อคติเกินไป เพราะช่วงเดือนธันวาคม เคอร์เคสเล่นดีมาก มีพัฒนาการที่ชัดเจน แต่คำถามที่โหดร้ายคือ การเล่นดีบางนัด เพียงพอไหมสำหรับทีมที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก สล็อตเองก็คงเห็นจุดนี้ครับ ถึงยังไม่กล้าการันตีตัวจริงให้เขาแบบ 100%ยังต้องสลับใช้ประสบการณ์ของร็อบโบมาประคองในเกมสำคัญ คาราเกอร์ทิ้งท้ายไว้ว่า เขาต้องพิสูจน์ตัวเองในครึ่งฤดูกาลหลัง นี่ไม่ใช่คำด่านะครับ แต่มันคือคำท้าทาย ลิเวอร์พูลเคยรอฟาบินโยครึ่งฤดูกาล เคยรอร็อบโบปรับตัว ตอนนี้โจทย์อยู่ที่ตัวเคอร์เคสแล้วครับ ว่าจะเรียนรู้ที่จะเล่นเพื่อทีม หรือจะยังดื้อแพ่งกับสัญชาตญาณตัวเอง ถ้าเขาปรับจูนความคิดให้ทันฝีเท้าได้ เขาจะเป็นแบ็กซ้ายระดับโลก แต่ถ้าไม่เขาอาจจะเป็นได้แค่นักเตะที่ตื่นตาตื่นใจ แต่ไว้ใจไม่ได้ ก่อนจบวันนี้ผมขอโยนคำถามกลับไปให้แฟนหงส์แดงทุกคนครับ 1. คุณคิดว่าคาราเกอร์ปากจัดเกินไป หรือพูดความจริงที่เจ็บปวด และ 2. ในเกมใหญ่เกมหน้า ถ้าต้องเลือกแบ็กซ้ายหนึ่งคน คุณจะจิ้มใคร เคอร์เคส หรือร็อบโบ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ เพราะเรื่องนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุด มีแต่คำตอบที่คุณชอบที่สุด
เนวิลสารภาพ ลิเวอร์พูลจะไม่กลับมาน่ากลัวแบบเดิม ความจริงหลังเกมฟูแล่ม แฟนหงส์แดงทุกคนครับ ถ้ามีชื่อของคนคนหนึ่งที่แฟนลิเวอร์พูลอย่างเราไม่อยากฟังมากที่สุด หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของแกรี่เนวิลแน่นอนครับ อดีตกัปตันผีแดง ไม้เบื่อไม้เตาตลอดกาลของเรา คนที่ขึ้นชื่อเรื่องฝีปากกล้า และขยี้ลิเวอร์พูลได้แสบสันเสมอ แต่วันนี้ครับ ผมต้องขอให้ทุกคนเปิดใจฟังเขาสักนิด เพราะสิ่งที่เนวิลพูดหลังเกมกับฟูลแลมมันไม่ใช่การแซะ ไม่ใช่การเยาะเย้ย แต่มันคือคำสารภาพที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายของลิเวอร์พูลในนาทีนี้ ประโยคสั้นๆที่เขาพูด แต่มันเหมือนมีดกรีดกลางใจแฟนบอลคือ พวกเขาจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกลิเวอร์พูลทีมนี้จะไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วคำว่าแบบเดิมที่เนวิลหมายถึงคืออะไร และทำไมนี่ถึงเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่แฟนหงส์ต้องยอมรับ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอฟูแล่ม 2-2 ดูที่สกอร์อาจจะเฉยๆ แต่ความรู้สึกหลังเกมมันคือ 1 คะแนนที่รสชาติขมปร่าเหมือนความพ่ายแพ้ เรานำก่อน เราเกือบจะชนะ แต่สุดท้ายเราโดนตีเสมอในนาทีที่ 90 บวก 7 ลูกยิงของแฮร์ริสัน รีดไม่ใช่แค่ประตูตีเสมอ แต่มันคือประตูที่ตบหน้าเรียกสติพวกเราทุกคนครับว่าลิเวอร์พูลทีมนี้เปราะบางแค่ไหน เนวิลยอมรับกลางรายการเลยครับว่า เขาดูเกมนี้แบบตะกุกตะกัก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดแล้วน่าสนใจมากคือ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมักจะยิงประตูชัยท้ายเกมได้เสมอ จนมันดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ใช่ครับ เขากำลังพูดถึงเครื่องจักรสีแดงในยุคเจอเกมคล็อป ทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ ทีมที่มี Monster Mentality ทีมที่ทำให้คู่แข่งผวาทุกครั้งเมื่อเข้าสู่ช่วงทดเจ็บ แต่ประโยคต่อมานี้สิครับ ที่มันเจ็บจี๊ด เนวิลบอกว่า แต่สำหรับทีมชุดนี้ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นได้อีก เนวิลถอดหัวโขนเด็กผี และวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาว่าลิเวอร์พูลชุดนี้จะไม่มีทางกลับมาร้อนแรง หรือสร้างปาฏิหาริย์ในครึ่งฤดูกาลหลัง จะไม่มีการชนะรวด 10 นัด จะไม่มีการไล่บี้จ่าฝูงแบบหายใจรดต้นคอ พูดง่ายๆ คือ เวทมนต์มันเสื่อมคลายลงแล้ว และเหตุผลไม่ใช่เรื่องโชคชะตา แต่มันคือคุณภาพล้วนๆ สิ่งที่เนวิลชี้ และผมเห็นด้วย100%มี 3 เรื่องครับ 1. เกมรับเปราะบางเหมือนแก้ว โอกาสแรกของคู่แข่งกลายเป็นประตูทันที มันเกิดขึ้นบ่อยจนน่าตกใจ 2. แนวรุกจูนไม่ติด เรามีนักเตะเก่งครับ แต่การเล่นร่วมกันมันยังขาดขาดเกินเกินๆไม่ไหลลื่นเหมือนก่อน 3. ความนิ่งในนาทีวิกฤต เมื่อก่อนนาทีที่ 90 บวกคือเวลาของเรา แต่ซีซั่นนี้เรากลายเป็นฝ่ายถูกเช็คบิลแทน นี่ไม่ใช่แค่ฟอร์มตกนะครับ แต่มันคือสัญญาณว่า DNA ของทีมกำลังกลายพันธุ์ เนวิลไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลจะพังพินาศนะครับ เขายังเชื่อว่าเราดีพอจะจบท็อป 4 ไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ซึ่งถ้ามองโลกในแง่ดี นั่นอาจจะเป็นเป้าหมายที่สมเหตุสมผลที่สุดในปีเปลี่ยนถ่ายโค้ชแบบนี้ แต่ความจริงที่เจ็บปวดคือ เราตามหลังวิลล่าและแมนซิตี้ 8 แต้ม และตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง 14 แต้ม ช่องว่างขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องดวงนะครับ แต่มันคือช่องว่างของมาตรฐานที่เราต้องยอมรับ หลังเกมอาร์เน่ สล็อตให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าที่ผมว่ากลืนเลือดพอสมควร เขาบอกว่าโอกาสเดียวของคู่แข่งกลายเป็นประตูอีกแล้ว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติ ถ้าโค้ชบอกว่าการเสียประตูท้ายเกม หรือโดนยิงง่ายๆ คือเรื่องปกติ นั่นแปลว่าปัญหานี้มันเรื้อรังจนแก้ไม่ตกแล้วครับ
เกมนัดถัดไปเราต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอล ช่องว่าง 14 คะแนนจะเป็นตัวตัดสินครับ ถ้าเราแพ้มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เราอยู่คนละระดับกับทีมลุ้นแชมป์แล้วจริง ๆ เกมนี้จะไม่ใช่เกมลุ้นแชมป์นะครับ แต่จะเป็นเกม Reality Check ที่จะตอกย้ำความจริงทุกอย่างที่แกรี่เนวิลพูดมา สุดท้ายนี้ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้พวกเราช่วยกันคิดครับ 1. คุณเห็นด้วยกับแกรี่เนวิลไหม ที่บอกว่ายุคแห่งปาฏิหาริย์ของลิเวอร์พูลจบลงแล้ว และสำหรับคุณอันดับ 4 ในฤดูกาลนี้คือความสำเร็จหรือคือความล้มเหลว คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ระบายมันออกมา เพราะช่วงเวลานี้คือบทพิสูจน์ศรัทธาที่แท้จริงของแฟนบอลอย่างเรา
สล็อตยอมรับผิดหนึ่งการตัดสินใจที่พราก 3 แต้มของลิเวอร์พูล แฟนหงส์แดงทุกคนมีเรื่องหนึ่งที่นับนิ้วได้เลยครับว่าจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลระดับสูง นั่นคือการที่ผู้จัดการทีมระดับท็อปจะออกมาพูดหน้ากล้องแล้วบอกว่า ประตูที่เราเสียไปเป็นความผิดของผมเอง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ อาร์เน่ สล็อตกุนซือของเรา ยืดอกรับแบบลูกผู้ชาย หลังจากที่ลิเวอร์พูลโดนฟูแล่มซัดประตูตีเสมอในช่วงนาทีบาป เกมที่ควรจะเป็นของขวัญต้อนรับปี 2026 กลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงระยิบระยับ ที่สะท้อนให้เห็นรอยร้าวบางอย่างในทีมชุดนี้ วันนี้เราจะไม่มานั่งฟูมฟายว่าเสียดายจัง แต่เราจะมาผ่าตัดการตัดสินใจครั้งนี้กันทีละช็อต ว่าสล็อตพลาดตรงไหนลิเวอร์พูลแพ้ทางอะไร และทำไมดราม่าท้ายเกม ถึงกลายเป็นภาพจำที่เราไม่อยากจดจำไปซะแล้ว ที่เครเวนคอตเทจทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจให้เราแล้วครับ รูปเกมโอเค โอกาสเสียประตูน้อย และเมื่อโคดี้กักโปซัดประตูนำ2-1 ในช่วงทดเจ็บ วินาทีนั้นเชื่อว่าเด็กหงส์ร้อยทั้งร้อย ปิดทีวีนอน หรือเตรียมพิมพ์สเตตัสฉลองชัยชนะกันแล้ว เพราะคิดว่าจบแล้ว 3 แต้มอยู่ในกระเป๋า แต่พรีเมียร์ลีกไม่เคยใจดีกับใครครับ โดยเฉพาะกับทีมที่ประมาทเพียงเสี้ยววินาที ประตูตีเสมอของแฮร์ริสันรีดต้องยอมรับความจริงครับว่าสวยงามหยดย้อย ยิงไกลเต็มข้อบอลพุ่งเสียบมุมชนิดที่อลิสันก็หมดสิทธิ์ แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่าความสวยของประตู คือคำถามที่ดังขึ้นในหัวทันทีว่าทำไมเขามีพื้นที่ยิงขนาดนั้นทำไมไม่มีใครเข้าบีบ และคำตอบของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่นักเตะในสนามครับ แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจข้างสนาม สล็อตให้สัมภาษณ์กับ BBC หลังเกมแบบตรงไปตรงมาจนน่าตกใจ เขาบอกว่าทันทีที่ทีมขึ้นนำ2-1 เขามองว่าฟูแล่มที่กำลังจนตรอกจะต้องเล่นมุกเดิมๆ นั่นคือบอมยาว หรือใช้ลูกทุ่มไกลวัดดวงเข้ามาในเขตโทษ ด้วยความคิดนี้สล็อตจึงตัดสินใจแก้เกมทันที ถอดโคดี้กักโปออกตัวรุก แล้วส่งโจโกเมสเข้ามากองหลัง เพื่อหวังจะใช้ความสดและลูกกลางอากาศของโกเมสมาเก็บกวาดบอลโยน
ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ฟูแล่มไม่เล่นตามบทนั้น แทนที่จะโยนยาววัดดวง ฟูแล่มกลับเลือกเล่นสั้น ไม่โยน ไม่ทุ่มไกล แต่ต่อบอลหาช่อง และเมื่อลิเวอร์พูลถอยไปรับลึกเพื่อรอบอลโยน ตามแท็กติกที่เปลี่ยนโกเมสลงมา ผลลัพธ์คือพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษเปิดโล่งครับ แฮร์ริสันรีดเลยมีเวลามากพอที่จะแต่งบอล เล็งแล้วง้างเท้ายิง นี่คือสิ่งที่สล็อตยอมรับว่าเขาโดนซ้อนแผน การเปลี่ยนตัวที่ควรจะช่วยขันน็อตเกมรับ กลับกลายเป็นการถอยหลังลงคลอง จนเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงไกล สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่ความผิดพลาดในนัดนี้ครับ แต่มันคือคำว่าอีกแล้ว สล็อตพูดเองว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเสียประตูวินาทีสุดท้าย ฤดูกาลนี้เราเห็นภาพแบบนี้บ่อยเกินไปนำแล้วปิดเกมไม่ได้ ช่วงทดเจ็บที่ควรจะนิ่ง กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ขาสั่น นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแล้วครับ แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างและสมาธิ ถ้ามองให้ลึกผมเห็นปัญหา 3 ข้อจากเกมนี้ครับ 1. Killer Instinct ที่หายไป เรานำแล้วแต่เราฆ่าไม่ตาย เราปล่อยให้คู่แข่งยังมีลมหายใจ จนเขาลุกมากัดเราตอบ 2. ดาบสองคมของความกล้า สล็อตเป็นโค้ชที่กล้าแก้เกมเร็ว แต่บางครั้งความกล้าเปลี่ยนรับมาแทนรุก มันคือการส่งสัญญาณให้ลูกทีมถอยหนีโดยไม่รู้ตัว และ 3. จิตวิทยาในสนาม ลิเวอร์พูลยุคก่อนพอถึงนาที 90 บวกบวก คู่แข่งจะกลัวเรา แต่ยุคนี้กลายเป็นเราเองที่ระแวงว่าจะโดนยิงไหม สองแต้มที่หายไปวันนี้เสียหายหนักครับ เพราะทั้งเชลซีและแมนยูไนเต็ดก็สะดุด ถ้าเราชนะเราจะยึดท็อป 4 ได้แน่นปึกเลย แต่นี่คือฟุตบอลครับ พลาดนิดเดียว L ศูนย์เปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมคือความซื่อสัตย์ของสล็อต เขาไม่โทษนักเตะ ไม่โทษดวง แต่โทษตัวเอง การยอมรับผิดคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข แต่คำถามสำคัญคือจะแก้ทันไหม ก่อนจากกันผมฝากการบ้านข้อใหญ่ไว้ให้แฟนหงส์ช่วยกันคิดครับ 1. คุณคิดว่าการเปลี่ยนโจโกเมสลงมาอุดคือสิ่งที่ถูกต้องตามทฤษฎี หรือเป็นการเชิญแขกให้เขาบุก และ 2. ถ้าคุณเป็นสล็อตในสถานการณ์นำ2-1 ช่วงทดเจ็บ คุณจะสั่งลูกทีมยังไง ครองบอลฆ่าเวลา หรือรับลึกรอโต้กลับ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ เพราะทุกความเห็นของคุณคือสีสันของวงการฟุตบอล
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ You never walk alone.